นิวาว่าไงนิว ฉันว่านะฉันน่ะอยากมีลูก ฮะอยากมีลูกฉันว่าการมีลูกเนี่ยมันเป็นภาระอย่างหนึ่งเลยนะ อีกอย่างคือฉันไม่ค่อยจะชอบเด็กเท่าไหร่อ่ะแต่ฉันว่าเราน่ะควรจะรับเลี้ยงเด็กสักคนไหมเฮ้ยดูสิเด็กคนนี้น่ารักมากเลยนิวาดูสิหนูจ๋าหนูจ๋าโอ้ตายแล้วน่ารักมากๆเลยโอ้ยดูสิอุ้ยดูเด็กผู้หญิงคนนี้สิตัวสีม่วงเลยอ่ะอุ้ยทำไมตัวสีม่วงล่ะเนี่ยดูสินิวาน่ารักมากๆเลยโอ้ยเด็กเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยขึ้นมาเกาะไหล่ด้วยโอ้ยนิวาฉันเห็นแล้วฉันอยากมีลูกเลยอ่ะ ฉันว่าเธอใจเย็นๆก่อนไหมนิว การเลี้ยงเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ นะนะนะดูสิเด็กน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะเราอ่ะมาช่วยกันเลี้ยงเด็กดีไหมฉันอยากมีลูกฮะ ยังไงอ่ะ ก็แบบว่าเราลองไปรับเลี้ยงเด็กมาคนนึงแบบว่ามาเลี้ยงแค่ชั่วคราวไง เลี้ยงแค่ชั่วคราวเหรอมันได้เหรอนิวโอ้ยไม่เอาดีกว่าแล้วนายจะเอารถเข็นออกมาทำไมนายบอกไม่เอาอ่ะโอเคก็ได้ฉันจะตามใจเธอแล้วกันไปไปไป เดี๋ยวเราจะไปรับเลี้ยงเด็กมาว้าวนายดีที่สุดเลยนี่วะน่ารักน่ารักนายน่ารักที่สุดเลยนะเฮ้ยน่ารักจริงๆเลยนี่วาของฉันเนี่ย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยว่าเราจะเอาอยู่ไหมแล้วเธอจะรู้ซึ้งว่าการมีลูกเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนโอ้โหหาเรื่องจริงๆเลยนิวก็ฉันอยากรับเลี้ยงนี่นาไปเลยนี่วะเราไปหารับเลี้ยงเด็กกันดีกว่าโอเคโอเคไปไปไป นี่นี่วะเราจะมารับเลี้ยงเด็กที่นี่นะโอ้มีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายเลยเหรอเนี่ย แล้วเราจะเอาเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายดีอะอ้าวนี่วะไม่รอกันเลยอะโอ้โหขนาดไม่อยากรับเลี้ยงนะเนี่ย โอ้ยใจร้อนจริงๆเลยอะเฮ้ยนิวดูเด็กคนนี้สิฮะดูดิเด็กคนเนี้ย เหมือนฉันเลยอะเฮ้ยดูดิ รูปร่างหน้าตาเหมือนฉันเป๊ะเลยอะเหมือนฉันตอนเด็กๆเลยอะเธอมาดูสิ ไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอ้น่ารักจังเลยเฮ้ยน่ารักมากๆเลยอะนี่วาหน้าเหมือนนายเป๊ะเดะเลยอะดูสิเฮ้ยจริงด้วยหน้าเหมือนฉันเป๊ะเลยฮะโอ้ตายแล้วลูกฉันหรือเปล่าเนี่ยนี่นายแอบไปคลอดลูกไว้หรือเปล่านี่วาทรงผมอะไรก็เหมือนนายเป๊ะเลยอะน่ารักมากๆเลยแตกต่างแค่สีผิวนะเนี่ยเด็กคนนี้ดูดีกว่านายแยะเลยอะช่วยรับผมไปเลี้ยงด้วยนะครับ ผมอยากไปอยู่กับพวกคุณครับ พ่อครับแม่ครับรับผมไปอยู่ด้วยนะครับโอ้ยดูสินี่วะเขาอยากไปอยู่กับเราอะ รับเลี้ยงเด็กคนนี้ไปดูดีไหม เอางั้นเหรอนิว ใช่ใช่ก็ไหนๆแล้วก็หน้าตาคล้ายๆเธอเลยอะ รับเลี้ยงดีกว่าเนาะ เออ ก็ได้ นี่หนูไปอยู่กับน้านะ ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่รับเลี้ยงผมอะนี่ว่านายเป็นอะไรอะก็ฉันดีใจไง จะได้เด็กไปอยู่กับฉันแล้ว เฮ้ย โอ้โห ต้องเต้นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไปนะ เดี๋ยวกลับบ้านเรากัน ครับผม นี่คือบ้านใหม่ของหนูนะ เดี๋ยวน้าเนี่ยจะรับหนูมาเลี้ยง ครับ จะรับเลี้ยงผมตลอดไปหรือเปล่าครับ คือว่า น้าจะไม่รับเลี้ยงผมตลอดไปใช่ไหมครับ น้าก็รับเลี้ยงตลอดไปไง น้าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับน้าต้องรับเลี้ยงผมตลอดไปนะครับอ๋อ จ้าจ้าจ้าแล้วหนูสัญญากับน้าหรือเปล่าว่าหนูจะเป็นเด็กดีอะ สัญญาครับ ผมจะเป็นเด็กดีที่สุดเลยครับอ๋อโอเคดีมากเลย หนูน่ารักมากเลยนะเนี่ย นี่นี่วะเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีอะ ตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยว ชื่อว่า นิววาไหมฮะเอาชื่อฉันกับนายมารวมกันนี่นะ ใช่ เป็นนิววาไงเฮ้ยพอดีออก ฮะผมชอบชื่อนี้มากเลยครับ ชื่อนิววาใช่ไหมครับ ว้าว ชื่อเท่ฝุดๆไปเลยครับผม ตกลงเอาชื่อนี้ใช่ไหมนิวา ใช่แล้วชื่อว่าเบบี้นิวาโอ้โหยพอมากเลย นี่หนู ว่าไงครับ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่งหนูไปโรงเรียนนะ ให้หนูไปเรียน ได้เลยครับ ให้หนูเนี่ยขึ้นไปนอนนะ โอเคครับผม นี่คือที่นอนของหนูนะ ครับผม ขอบคุณมากเลยครับ พ่อ แม่ นิวฉันว่าเด็กคนนี้ก็ดูแล้วไม่น่าจะดื้อเท่าไหร่นะ ใช่แล้วดูแล้วน่ารักมากๆเลย ไม่น่าจะดื้อเลยนะเนี่ย นั่นสิ ดีเหมือนกันนะ รับเลี้ยงเด็กคนแรกก็ไม่ดื้อเลยอะ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะคิดถูกนะเนี่ย ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยจะไปนอนก่อนนะหนู เอ้านี่วะนายจะเข้าไปทำไมอะฉันรู้สึกว่าฉันหลงรักเด็กคนนี้ฉันอยากอยู่ใกล้ชิดไง ลงมาเดี๋ยวนี้เนี่ยนะ ลงมาเลยทำไมอะฉันว่าดีออกอยู่ในเนี้ยเฮ้ยดูดิเหมือนฉันได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ย นายจะไปแย่งลูกเล่นทำไมล่ะเนี่ยนายลงมาเดี๋ยวนี้นะอ่ะฮะพ่อนีวาตลกจังเลยนะครับแม่ แน่นอนอยู่กับพ่อออกแนวติ้งต้องหน่อยนะลูกนะ นี่นายลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ต้องแล้วหรอกครับ ผมชอบให้พ่ออยู่บนนี้ครับ เอาซะงั้นเดี๋ยวแม่จะไปนอนก่อนนะ ส่วนพ่อจะนอนที่นี่ก็แล้วแต่พ่อแล้วกันนะ เอาได้ไงฉันไปด้วยสิ ก็นายอยากนอนในนี้นักไม่ใช่เหรอนีวา เอาแหละ อยู่ดีๆนะลูกนะ พรุ่งนี้เช้า แม่จะพาไปเรียนหนังสือนะ ได้ครับแม่ ผมรักแม่ที่สุดเลยครับ <laughs> เด็กคนนี้น่ารักจริงๆนะเนี่ยนิว นั่นแหละ ฉันไปนอนก่อนนะ แล้วแต่นายละกันถ้านายจะไม่มา เอาซะงั้น ไปด้วยไปด้วย โอ้ยมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ ไปนอนดีกว่า นี่ว่าไง เราคิดถูกใช่ไหมที่รับเลี้ยงเด็กมา ก็เธอเป็นคนเสนอเองนี่แน่ฉันก็ว่าคงคิดถูกแหละ เราอะจะได้ซ้อมก่อนมีลูกไง แล้วถ้าเกิดเด็กคนนั้นเขาแบบว่า เขากลัวเขาเสียใจเหรอที่เรารับเลี้ยงเขาแป๊บเดียวอ่ะก็ถ้าเกิดเรารักเขาขึ้นมาจริงๆเราก็ลองรับเลี้ยงเขาตลอดไปเลยดีไหมล่ะโอ้ยเอางั้นเหรอน่าเขาอยู่กับเราไปเขาอ่ะอาจจะผูกพันกับเราก็ได้เฮ้ยนี่วาอะไรเหรอฉันว่าฉันได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องไห้อ่ะฮะอย่าบอกนะว่าเด็กคนนั้นร้องไห้เอ้ยอะไรกันเนี่ยเราไปดูกันดีกว่า อ้าวนี่วาลูกเราหายไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยนี่วานี่วานี่วานายเห็นลูกไหม ฉันเห็นนะอยู่ข้างล่างเธอลงมาดูสิเอ้าทำไมลูกไปอยู่ข้างล่างล่ะเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรอะลูก เอาเป็นอะไรอะลูก เฮ้ยร้องไห้ทำไมอะไม่รู้เหมือนกันนะนิวอยู่ดีก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยอะ โอ๊ยอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ผมหิวนมครับผมหิวนม <laughs> นี่ว่าแล้วนายขำอะไรอ่ะฉันว่านะเธอไม่มีนมให้เด็กกินหรอกดูดิแบนแต่ขนาดเนี้ย <laughs> จะบ้าเหรอเอานมกล่องให้กินก็ได้มั้งไม่ต้องเป็นนมคนก็ได้หรอกอ๋อเหรอ <laughs> นี่ลูกหันหน้ามาแล้ว มาเดี๋ยวแม่จะไปหานมให้กินนะ ผมหิวนมมากเลยอะครับแม่มีนมให้ผมกินหรือเปล่าครับผมหิวนมมากๆเลย มีลูกมีเดี๋ยวแม่ไปหานมให้กินนะแป๊บหนึ่งนะลูกนะครับ หิวนมจังเลย นี่นิวานะไปหานมให้หน่อยสินมอะไรอ่ะฉันไม่รู้ว่าเด็กจะกินนมอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปหาให้นะลูกนะรอแม่แป๊บหนึ่งนะลูกนะโอ้ยอะไรกันเนี่ยวุ่นวายจังเลยอุ้ยใครมาบ้านใครมาบ้านโอ้ย อะไรกันเนี่ยเช้าเหรอเนี่ยก็ยังไม่ได้นอนเลยอ้าวยายแพทมาบ้านเหรอเนี่ยนี่เธอเปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ โอ้ยฉันอุตส่าห์มาเยี่ยมบ้านนะเนี่ยกดกิ่งกระดิ่งตั้งหลายครั้งก็ไม่ยอมเปิดโอเคโอเคเดี๋ยวฉันเปิดให้นะแป๊บหนึ่งนะนี่เนวฉันได้ยินเสียงเด็กร้องไห้จากข้างบนเนี่ยมีเด็กด้วยเหรอเนี่ยนี่เธอเลี้ยงเด็กเหรอโอ้ใช่แล้วยายแพท ฉันรับเลี้ยงเด็กมาเลี้ยงอ่ะฉันอยากรู้ว่าการมีลูกจะเป็นยังไงอ่ะฉันอยากมีลูกโอ้ยนิวเธอคิดผิดคิดถูกเนี่ยแทนที่จะใช้ชีวิตอิสระเสรีกลับกลายเป็นอยากมีลูกซะงั้นอ้าวแล้วนี่ว่านายเดินวนอะไรนักหนาเนี่ยฉันหานมอยู่อ่ะฉันหานมไม่เจอเลยแพทโอ้ไม่มีนมเลยอ่ะนิวลูซี่ร้องใหญ่แล้วเนี่ยนี่ยายแพทฉันไปหานมก่อนนะโอเคโอ้แต่ละวุ่นวายจริงๆเลยนมอยู่ไหนอะนมอยู่ในตู้เย็นแล้วกันเผื่อจะมีนมโอเคได้นมมาแล้วลูกรอแม่แป๊บหนึ่งนะ นี่ลูกแม่เอานมมาให้แล้วนะกินเข้าไปนะลูกนะนี่ไงนมขอบคุณมากเลยครับแม่แม่น่ารักจังเลยอ่ะ อร่อยมากๆเลยครับ ว้าวนมรสหวานนะครับผมชอบมากๆเลย อร่อยจังเลย แม่เห็นลูกกินได้แม่ก็ดีใจนะเนี่ย อิ่มยังลูกเดี๋ยวแม่พาไปนอนนะ ผมไม่อยากนอนแล้วครับ ผมอยากไปโรงเรียนครับ โอเค เดี๋ยวแม่จะพาไปโรงเรียนนะลูกนะ ไปเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันเลย นี่คือโรงเรียนของลูกนะ ว้าว น่ารักจังเลยครับ โรงเรียนมีตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยอะเฮ้ยนิวจะให้ลูกเข้าโรงเรียนเลยเหรอ ฉันว่ายังเด็กไปนะ ก็เนี่ยมันเป็นเตรียมอนุบาล ลูกน่าสามารถเข้าไปเรียนได้นะ เอาแบบนั้นเหรอนิว ใช่ เรียนครับ ผมอยากเรียนครับ ผมชอบไปโรงเรียน ว้าว เจ๋งมากเลย ผมไปก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ค่อยจะรีบเลยลูกเรา นี่ลูกมาเรียนแล้วต้องเป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อเด็ดขาดเลยนะรู้ไหม ครับผม แล้วก็เดี๋ยวสักบ่าย 3นะ เดี๋ยวแม่จะมารับนะลูกนะ โอเคครับผม ดีมาก โอเค เข้าไปเรียนได้เลยนะลูก ครับผม นี่ข้างหลังมีเพื่อนลูกอยู่อะไปหาเขาสิ ครับ โอ้ มีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว เธอชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อว่าเพชรน่ะ ว้าว น่ารักจังเลย นี่ขอเบอร์ได้ไหมอะ ฉันว่าเรายังเป็นเด็กกันอยู่นะ จะมาขอเบอร์อะไรกันได้ไงเนี่ย แต่ว่าเธอน่ารักดีนะเนี่ย ฉันชอบผู้หญิงดัดฟันอ๋อเหรอ เธอชอบผู้หญิงดัดฟันงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันว่าเธอน่ารักมากๆเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โห เด็กสมัยนี้ ไม่ทันไร ขอเบอร์กันแล้วเหรอเนี่ย นี่คุณจะกินอะไรนักหนาเนี่ย พอได้แล้วหิวอะไรนักหนา ก็ผมหิวนี่นา เมื่อคืนน่ะแทบไม่ได้นอนเลย กินก็ไม่ได้กิน โอ้มีเด็กที่ดื้อชะมัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวสักบ่าย 3ฉันจะมารับลูกนะ โอเค โอเค คุณน่ะก็ช่วยส่องลูกด้วยนะ ได้เลย เดี๋ยวผมช่วยดูลูกให้ ดีมากงั้นฉันไปก่อนแหละ โอเคครับผม โอ้ยเดี๋ยวไปรับลูกดีกว่าค่ำแล้วค่ำแล้ว แม่ขอโทษนะลูก อ้าว ลูก ลูกไปไหนอะ ลูก ถามเด็กคนนั้นดีกว่า นี่หนูเห็นลูกฉันไหม แม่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 ขอกินนมหน่อย แม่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 คุณผมว่าถามเด็กคนนี้ไม่น่าจะได้เรื่องนะเนี่ย เราไปออกไปตามหาลูกกันดีกว่าเนี่ย ลูกเราหายไปไหนอะ นั่นสิคะคุณลูกเราหายไปไหนเนี่ย ไปเถอะไปตามหาลูกกันดีกว่า ค่ะค่ะค่ะโอ้ยลูกหายไปแล้วอะลูก ลูกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยตายแล้วทำไมวุ่นวายขนาดนี้เนี่ยกับการรับเลี้ยงเด็ก โอ้ยลูกหายไปไหนลูก ลูก ลูก ลูกหายไปไหนอะลูก ลูก โอ้ยตายแล้วลูก เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอะลูก ลูกอยู่ไหนลูก ลูก ลูกเราหายไปแล้วอ่ะ เอามาร้องไห้ตามฉันทำไมล่ะคุณแทนที่คุณจะปลอบฉันนะเนี่ย ก็ผมก็ชอบเด็กคนนั้นเหมือนกันน่ะ ถ้าเด็กคนนั้นหายไปอ่ะคงเสียใจน่าดูเลยอ่ะที่เราดูแลไม่ดีนะคุณ เราจะเจอลูกเราไหมเนี่ย พ่อครับ แม่ครับ ลูก ลูก ลูกไปไหนมาลูก คือว่าผมไปเล่นกับแพทมานะครับ ไปเล่นที่ไหนมาล่ะลูก แม่เป็นห่วงแทบแย่เลยนะเนี่ย วันหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะ คือว่าหนูพานิวาไปเล่นมานะคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ คือเราเล่นเพลินไปหน่อย เราก็ลืมกลับเข้าไปในที่โรงเรียนนะคะ หนูแบบนี้ไม่เอานะลูกทำเอาพ่อกับแม่ใจเสียหมดเลยนะเนี่ย ชวนกันเล่นแบบนี้ไม่ดีนะรู้ไหม ผมขอโทษครับ พ่อกับแม่ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ ไม่เอานะลูกวันหลังไม่เอานะ คราวหลังหนูจะไม่ชวนนิวาไปเล่นอีกแล้วค่ะ ไม่เป็นไรหรอกลูกเล่นด้วยกันได้ แต่ว่าวันหลังก็เล่นด้วยกันดีๆนะ ถ้าเกิดชวนกันไปไหน โดยที่พ่อกับแม่ไม่รู้เนี่ย มันจะเป็นอันตรายนะหนู เล่นแบบนี้ไม่ดีนะ รู้ไหมครับพ่อกับแม่ ผมขอโทษครับ การรับเลี้ยงเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ โอ้ยเอาซะเหนื่อยเลยอะโอ้ย นี่แพท ไปเล่นกันต่อดีกว่า อะไรพ่อกับแม่เธอก็ยิ่งว่าอยู่ว่าเราไปเล่นกันสองคน เฮ้ย เอาแพทเธอไปไหนอะไปเล่นน้ำดีกว่า สบายใจกว่าเยอะเลย เอาแบบนี้ฉันก็ขอตามไปด้วยคนสิ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยวู้ฮู้ คุณผมว่าลูกเราคงจะไม่ฟังนะ ดูสิไปเล่นน้ำอีกแล้วเนี่ย โอ้ยแบบนี้ต้องตีซะมั้งเนี่ยฮะทำไมดื้อกันแบบนี้ล่ะเนี่ย โอ้ไม่ไหวจริงๆเลย ปวดหัวมากๆ เอาละค่ะวันนี้นะคะ นิวกับนีวาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับเบบี้ตัวน้อยนะคะ ที่นิวกับนีวาได้รับเลี้ยงมานั่นเองนะ โอ้ยปวดหัวมากๆเลยนะคะ กับการเลี้ยงเด็ก เป็นไงล่ะนิวผมบอกแล้ว เอานาฉันรู้นะนีวานายไม่ต้องซ้ำเติมฉันหรอก วันนี้พี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเป็นไงคะ กับการที่นิวกับนีวาลองมีลูก โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะคะ โอ้ถ้าเกิดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่นิวด้วยนะ ไปแล้วนะคะเฮ้ยรู้ซึ้งถึงการมีลูกเลยนะเนี่ย แม่ครับแม่ครับ ว่าไงลูก ผมหิวนมครับ ผมหิวนม ผมอยากกินนม ผมขอนมกินหน่อยได้ไหมครับ นะครับ ผมหิวนมมากๆเลยอ่ะ หนูก็หิวนมค่ะ หนูก็หิวนมเหมือนกันผมก็หิวนม โอ้ยตายแล้ว งานนี้ฉันตายแน่ๆ